คนกำลังไหลมาช่วงเช้า ที่นี่ท่าแร่วันอาทิตย์ คนกำลังมาพี่น้อง เพิ่นมีตลาดนัดทุกวันอาทิตย์เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าช่วงนี้คนพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นก็อยากไหลเข้าไปแล้ว งานทาสพี่น้อง งานทาสหลาย
เอากี่ไม้คะ
แม่ค้าขายลูกชิ้น ขายดี ขายดี
ขายดีค่ะ น้องเอาไม้เดียวเหรอ
สดๆ ฮ้อนๆ เลยพี่น้อง
คนบอกขายลูกชิ้นไม่ได้ขายดี
โอ้โห โอ้ ขายลูกชิ้นกับลูกชิ้น โอ้ ขอโทษขออภัย เว้าผิด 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 โอ้ ได้หมากแตงพัน แม่นความ 20 บาทบ่ฮะ เออ คือ ท่านยายอ้วนเราไปซื้อหยังวะ จากก้อยเราวันที่ 1 บ่ฮะ วันที่ 1 เออ อยู่เฮือนมีหมูอยู่เลย เออ คันอยากย่างฮะ เอา โชคหมาน โชคหมาน
ตกลงจะไปไหนเนี่ย ไปวันไหน
คนกำลังไหลมาพี่น้อง ช่วง 2 โมงกว่า จะมาซื้อเครื่องซื้อของ
มาเอง
บรรยากาศยามมื้อเช้า บ้านนอกคอกนาเฮาพี่น้องเอ้ย
จ้า
พอแล้วบ่ ไปเมือ พอแล้วเพิ่นเว้า เดินทาง หมากไอ้มะยงชิด กับต้นไอ้ผักติ้ว ยายหลาน มาสายแท้ ไป ไปเมือ พอแล้วบ่พัน
พอแหละ
ไป ไป เดินทางกลับบ้าน